โอ้ย สาวไวๆ คักขนาดเลย อ้าว กราบสวัสดีนะครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ อยู่กับบ่าวนายรถไถฟอร์ดอีกเหมือนเดิม โอ้ย ห่างหายกันเป็นปีครับพี่น้อง นานๆทีลงคลิปครับ ลงทีละหนึ่งฤดูกาล สไตล์ช่องผมนะครับ จักสิไปถ่ายหยังนะครับ มันบ่ถ่ายรถไถ ถ่ายอย่างอื่นก็จักสิพากไปจั่งใดเนาะพี่น้อง เอา วันนี้พามาอยู่กับหน้างานเหมาห้าใบเถาครับ มื้อละส่ำนี้ก็เอาโลดพี่น้องเอ้ย พอได้เฮ็ดครับ งานก็ปีนี้ก็บ่ได้ว่าบ่ได้เฮ็ดดอกครับ ก็พอได้เฮ็ดอยู่ แต่ก็บ่หลายนะครับผม เดี๋ยวนี้เกรดอยู่ทางโคกทางพี่แหละครับผม โอ้ย นี่อยู่ทางหนองบ่อครับ วันนี้ก็อยู่กับป๋าบุญทันเหมือนเดิมนะครับผม กำลังไล่เฉลี่ยระดับหน้าดินไปนะครับผม กำลังหาระดับนะครับ ก็เนื้อที่ในแปลงนี้ก็อยู่ราวๆ 3 ไร่ครับ ถึงบ่บุพี่น้อง อาจจะถึงเนาะ 3 ไร่ คันแทสวยๆครับ จัดให้เต็มระบบเหมือนเดิมนะฮะ แบบนี้กำลังเหลี่ยมครับ ทั้งสอดกับพองกันพี่น้อง <laughs> อันนี้เกรดบ่มีสกีครับ เลย เกรดได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีสกี แต่ก็จะขับยากแน่นะครับ มันต้องเลี้ยงใบมีดให้สมูทนะครับผม ว่าปักเลิกแฮงก็จึกจักจึกจักเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่มีสกีนี่มันบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง มันหักออกนะครับผม <laughs> คานใบมีดผมมันโดนแต่น้ำไหลครับ เพราะว่าผมไปปั่นนาตมนำ มันเลยกัดได้ก่อนนะครับผม สะสมมาเรื่อยๆ กับผุเรียบร้อยนะครับ หลุดออกเบิดยวงเลยนะครับ บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดใส่ใหม่ก็เกรดไปก่อนพี่น้อง แต่ก็เกรดได้ดีอยู่เด้นะครับ เกรดได้งามพร้อม บรรยากาศช่วงเย็นๆครับ ทีนี้ก็ 5 โมงแล้ว โอ้ย แต่ข้อดีของการเกรดแบบบ่มีสกีก็นี่แหละครับผม มันจกดินได้เทื่อละหนำใจนะครับพี่น้อง อยากตักส่ำใดก็กดลงไปเลยนะครับ มันก็สิย้วยหมุนต้วยขึ้นมานะครับผม <laughs> เบานายก็ว่าไปนะครับ เบิ่งดีครับพี่น้อง เบิ่งรถเกรดนา บ่เบื่อเลยนะครับ มื้อนี้ก็นำเอาอยู่หมดมื้อล่ะพี่น้อง อยู่อ่าวนี่ อยู่แปลงติดกันนี่ เฮ็ดเจ้านี่มาเฮ็ดเจ้านั่น ข้ามไปข้ามมานี่แหละครับ เพิ่นเห็นว่าเฮ็ดดีอยากเฮ็ดต่อก็เลยนี่แหละครับ ไว้วางเว้าคุยกันมานะครับ จัดให้เสมอครับ ว่าแต่ลูกค้าพร้อมทำได้ อ้าว ยาวไปพ่อใหญ่ โอ้ย ฮ้อนน่ะ เบ้ย เสียงรถนะ นำใจดีแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นให้รณรงค์หยุดเผาตอซังนะครับผม ก็เฮ็ดตามนโยบายของภาครัฐละพี่น้องเอ้ย ราษฎรอย่างเฮาก็ได้แต่ตามคำสั่งนะครับ บ่สามารถอยู่เหนือเขาได้นะครับ อันนี้ถือว่าเกรดได้ดีครับ หญ้าบ่ค่อยมี เพราะว่าเอาขึ้นคันแทหมดแล้วนะครับ สิเก็บงานได้งามกว่าหมู่อยู่นะครับ เพราะว่าเฟียงก็บ่มี เพราะว่าจูดออกแล้วพี่น้อง <laughs> จูดก่อนเขาสินี่นะครับผม ก่อนที่เขาสิเคอร์ฟิวให้จูดนะครับ นี่แหละครับ ระดับปรมาจารย์ประสบการณ์มากกว่า 30 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับผม นี่ ไฟเบรกก็ออกครับ บ่มีแต่ไฟเลี้ยวพี่น้อง <laughs> บ่ได้ต่อนะครับ มันบ่ได้ใช้จักเทื่อ ต่อแล้วก็จุกจิกนะครับ เอามันเหลือแต่ไฟเบรกก็พอนะ พอได้เบิ่งนะครับ จ้วย เดี๋ยวนี้กำลังได้ระดับแล้วครับ ก็จะไล่จากฝั่งนี้แล้วลงไปนะครับ โอ้ย เน็กเข้าไปว่าไง อันนี้ก็ได้เช็คปั๊มใหม่นำนะครับผม เช็ครั่วซึมนะครับ ก็ได้เปลี่ยนอีหยังแน่ล่ะพี่น้อง ชื่อมันก็ลืมล่ะ ไปเช็คหมด 4,000 นะครับ เกือบ 4,000 หมด 3,000 กว่าบาทพุ้นละ 3,800 พุ้นละพี่น้องเอ้ย ค่าเช็คก็ได้ เปลี่ยนปะเก็นยกเซตนะครับ โอลงโอลิงก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ปั๊มเฮา แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ภายในที่ว่ามันสึกหรอนะครับ ให้มันกลับมาเต่งตึงวันเสาร์สักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย ของแท้วะ วันนี้อยากนอนแน่ ดักเอาอีก บัว โอ้ย ได้ดังใจครับพี่น้องเอ้ย สมพอจ้างเนาะพี่น้องเนาะ งานเหมาก็ได้นะครับ งานชั่วโมงอย่างคักพี่น้อง ผู้ใดจ้างก็ ผมก็ว่าใช้ได้อยู่นะครับ ในคลิปนี้บ่าวนายสิเว้ายาวแหน่จักหน่อยพี่น้องเด้อ <laughs> ขออภัยหลายๆ นะครับผม ห่างหายจากการทำคลิป ก็เลยสิติดเว้าแหน่จักหน่อยพี่น้อง โอ้ย พังลงไป เอ้า โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นมาเก็บงานสิถ่ายให้เบิ่งรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ